หาครับ
ครับท่าหน้าครับ ครับบอยครับ มื้อนี้พวกเฮาสิมาเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดตกปลากันเด้อครับ
มื้อนี้เฮาสิมามัดเบ็ดกันเด้อครับ เบ็ดที่ใช้สิเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ กล่องละสามสิบกว่าบาท หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาเลยเด้อครับ ไส้เดือนที่เฮาใช้สิเป็นไส้เดือนดิน ไส้เดือนที่มีสีดำ มีขนาดโตใหญ่ เหมาะกับการใส่เบ็ด ไส้เดือนชนิดนี้มีความพิเศษคือ มีความทนทานสูง ตายยาก แล้วก็อยู่ได้นาน อยู่ได้นานกว่าไส้เดือนประเภทอื่นๆ เพราะว่าเขาเหนียว เหนียวแรงตัวนี้ เฮาสิใช้หลายโตอยู่เด้อครับ ก็ให้บอยกับทาราไปขุดไว้ ตอนนี้ก็ได้ขุดไส้เดือนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เฮาสิลงไปใส่เบ็ดกันเด้อครับ ไป ลุย ขั้นตอนการทำหมายเด้อครับ อันดับแรกเราก็ต้องถางต้นไม้ต้นหญ้าเล็กๆแถวนี้แถวหมายเราออกก่อนเด้อครับ เพื่อบ่ให้เป็นอุปสรรคเวลาปลามากินเหยื่อเด้อครับ ถางจำๆ ถางให้กว้างๆตอนนี้กำลังให้ทาร่ากับบักบอยใส่เหยื่อเด้อครับ การใส่เหยื่อของเฮาสิเกี่ยวจากหัว แล้วก็เกี่ยวให้ทะลุลงมาหน่อยหนึ่งครับ จักเส้นหนึ่งสองเส้นแล้วเฮาก็ดันเข้าไปให้สุดตัวเบ็ด แล้วก็หมุนขึ้นมาเกี่ยวอีกรอบให้มันเป็นกลมๆ เป็นปุ่มใหญ่ๆ คือจังโตมันใหญ่แฮงครับ แล้วก็หมุนไปสักสองสามรอบครับผม
นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ
พวกเฮาเด็กลุ่มแม่น้ำกุดเฮ้